สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับในชั้น ประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในวันนี้ก็ก็จะได้มาทบทวนความรู้ก่อนสอบปลายภาคนะครับนะ คำสั่ง จงทำเครื่องหมายนะครับ นะจงทำเครื่องหมาย กากบาทนะครับนะทับ ข้อกอขอคอ งอที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ มาดูข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งก็คือความกตัญญูความกตัญญู หมายถึงข้อใดนะครับนะความกตัญญู ก็ รู้คุณท่าน ขอรู้จักท่าน คอตอบแทน ท่าน งอสนองคุณท่านนะครับ ดังนั้นคำว่ากตัญญูแปลว่ารู้คุณนะครับนะกตัญญูแปลว่ารู้คุณท่านนะครับนะ ไม่ใช่รู้จักท่านนะครับนะอันนี้รู้จักไม่ใช่นะครับ อันตอบแทนนี่คือกตเวทีครับตอบแทนเนี่ยนะ สนองคุณก็เป็นการ เป็นการตอบแทนก็คือกตเวทีครับข้อนี้ต้องกอไก่นะครับ ข้อสองสุภาษิต หมายถึงนะครับ ก็คำพูดที่ กล่าวไว้นานแล้วนะ คำพูดที่กล่าวไว้ดีแล้วคำพูดที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังคำพูดที่ไพเราะนะ สุภาษิตเนี่ย ก็คือคำพูดที่กล่าวไว้ดีแล้วนะครับนะ พุทธศาสโนภาษิตเนี่ยก็คือ อย่างว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นต้นเนี่ยเป็นคำพูดที่กล่าวดีแล้วนะครับนะ ข้อสาม พุทธศาสนสุภาษิตข้อใด ตรงกับ ความว่าความ สามัคคีของหมู่คณะ นะนำความสุขมาให้ก็ อัตหิอัตโนนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตาอัตตาหเวชิตังชัยโยนะชนะตนนั่นแหละเป็นดี โลโก ปัฏฐัมพิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขาสังคสะสามัคคีนะ ความสามัคคีของหมู่คณะความสามัคคีของหมู่คณะนำความสุขมาให้ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อไหนครับต้องเป็นข้ององูครับ สุขาสังคสะสามัคคีนะครับความสามัคคีของหมู่คณะนำความสุขมาให้นะครับ ข้อสี่เหตุใดความสามัคคีกันจึงทำให้ เกิดความสุขครับก็ ทุกคนมีโอกาสแสดงความเห็นขอได้พบปะผู้คนมากมายข้อ ทุกคนต่างเป็นคนกลุ่มเดียวกัน งอทำให้การงานต่างๆสำเร็จลงได้ง่ายครับ คำตอบข้อสี่ก็คือข้อไหนครับก็คืององูครับนะอ่าก็บอกว่าการทำการสามัคคีก็คือ จะทำอะไรก็ตามแต่ร่วมแรงร่วมใจกันก็จะทำให้งานนั้นสำเร็จได้ง่ายครับนะหลายๆคนช่วยกันทำก็สำเร็จได้ง่ายครับ ข้อห้า การเปลี่ยนอิริยาบถอย่างมีสตินะครับมีประโยชน์ด้านใดมากที่สุดครับเปลี่ยนอิริยาบถนะครับนะ ก็ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ขอการประกอบอาชีพ คอการเรียนหนังสือ งอการปฏิบัติตนเป็นคนดีครับคำว่าเปลี่ยนอิริยาบถอย่างว่ายืนเดินนั่งนอนนี่เป็นต้นนะครับ เราจะลุกจะเดินเหินเนี่ย นะครับมีประโยชน์ทางด้านใดครับนะข้อนี้ก็คือ ข้อกอไก่ครับนะป้องกันอุบัติเหตุนั้นเวลา นักเรียนจะลุกนะก็ลุกช้าๆครับกำหนด กำหนด นะกำหนดว่าอยากยืนหนออยากลุกหนอแล้วก็ยืนหนอยืนหนอเวลาจะเดินก็อยากเดินหนอแล้วก็เดินหนอเดินหนอนะครับคือป้องคือกำหนดความอยากนะมีสตินั่นเองไง เคลื่อนไหวช้าๆก็จะทำให้ทำอะไรแล้วไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ข้อหก ในขณะที่กำลังเดินลงบันไดครับ ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ อาจเกิด ผลในข้อใดครับกลงบันไดได้ช้ามากกว่าปกติขออาจเหยียบขั้นบันไดพลาด คอไม่กล้าเดินลงบันไดคนเดียว ขาสั่นเวลาเดินเวลาก้าวเดินครับ ดังนั้นข้อหกคำตอบก็คือ อาจนะครับอาจเหยียบขั้นบันไดพลาดนะครับตกลงไป หัวแตกบ้างนะครับนะ ขาหักบ้างเป็นต้นนะครับถ้าถ้าเดินไม่ระวังนะครับ ข้อเจ็ดจุดมุ่งหมายของการฝึกสมาธิคือข้อใดก็เพื่อให้จิตแน่วแน่มั่นคงขอเพื่อให้จิตใจปลอดโปร่งขอเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง งอเพื่อให้เรียนเก่งนะครับนะ นักเรียนต้องฝึกสมาธิในที่ขณะเป็นนักเรียนเนี่ย จุดประสงค์ก็คือข้อใดครับ ดังนั้นนะ ก็คือเพื่อให้มีจิตใจมั่นคงและแน่วแน่นะครับนะก็ฝึกสมาธินะครับ ข้อแปด ข้อใดเป็นประโยชน์ของการฝึกสมาธิด้านบุคลิกภาพ ก็รู้จักระงับอารมณ์ขอมีความจำแม่นคอ ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ งอมีจิตจดจ่อกับงานที่ทำครับนะ ข้อใดครับข้อแปด ก็คือกอไก่ครับรู้จักระงับ อารมณ์ไว้ได้ครับเวลาเราโกรธนะครับนะก็ กำหนดว่าโกรธหนอโกรธหนอนะครับเนี่ย เราก็จะนับหนึ่งถึงสิบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ ก็ก็ก็จะทำให้ความโมโหความโกรธลดลงนะครับนะเราก็จะไม่แสดงสีหน้าท่าทาง หน้าหงิกหน้างอนะครับนะ หน้าเป็นยักษ์เป็นมารนะครับเป็นต้นนะครับ ข้อเก้าการฝึกสมาธิมีประโยชน์ ต่อการเรียนอย่างไรหน้าตาผ่องใส ขอมีจิตใจสงบเยือกเย็นคอมีความจำดีขึ้น งอมีอารมณ์มั่นคงนะครับ ดังนั้นข้อเก้านะครับ มีประโยชน์ต่อการเรียนอย่างไรก็คือ ทำให้นักเรียนมีความจำ ที่ดีขึ้นนั่นเองครับนะ ข้อสิบการสวดมนต์ไหว้พระนะครับเป็นการแสดงออกนอบน้อมต่อใคร กพระรัตนตรัยขอบิดามารดาคอครูอาจารย์งอผู้อาวุโสนะครับนะ คำตอบ ที่ถูกต้องข้อก็คือกอไก่ครับก็คือพระรัตนตรัยนะครับ ข้อสิบเอ็ดข้อใดคือประโยชน์ของการสวดมนต์นะครับ ทำให้มีฐานะดีขึ้น ทำให้มีสมาธิในการเรียนทำให้เพื่อนๆและคุณครูรักทำให้บิดามารดารักนะครับ ข้อสิบเอ็ดคำตอบนะครับก็คือขอไข่ครับ ทำให้มีสมาธิในการเรียนดีนั่นเอง ข้อสิบสองจุดมุ่งหมายสูงสุดของการสวดมนต์คือข้อใดนะครับ ให้ เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อให้มีเพื่อนมากขึ้นเพื่อให้มีฐานะดีขึ้นเพื่อให้มีจิตสงบนะครับข้อสิบสองนะครับคำตอบก็คืององูเพื่อให้มีจิตใจสงบนะครับ สิบสามจุดมุ่งหมายการแผ่เมตตาคือข้อใด ช่วยให้ ช่วยทำจิตให้เข้มแข็ง ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วยลดความเห็นแก่ตัว ช่วย ให้คนประหยัดนะครับนะแผ่เมตตาเป็นการช่วย ลดความเห็นแก่ตัวครับ ที่เราแผ่เมตตาว่าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะครับเนี่ยให้คนอื่นเป็นสุขนะครับนะ ต้องแผ่เมตตาให้ถูกครับจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะครับไม่ใช่ว่าเราไปแผ่เมตตาให้เพื่อนจงเป็นศพเป็นศพเถิดเนี่ยไม่ไม่ใช่นะครับแสดงว่าไม่ลดความเห็นแก่ตัวแล้ว ข้อสิบสี่ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของโต๊ะหมู่บูชา เชิงเทียนกระถางธูปพวงมาลัยแจกัน ดังนั้นเชิงเทียนมีไว้สำหรับ เชิงเทียนก็คือมีไว้สำหรับปักเทียนครับเป็นการบูชาพระธรรมวินัยนะครับนะเป็นองค์ประกอบกระถางธูปก็คือปักธูปสามดอกนะครับบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระพระพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณนะครับ ดอกไม้แจกันก็คือบูชาพระสงฆ์ครับดังนั้นที่ไม่ใช่ก็คือ ข้อนี้ครับที่ไม่ใช่องค์ประกอบนะครับ ก็คือพวงมาลัยครับ ข้อสิบห้าแจกันนะหนึ่งคู่พร้อมดอกไม้บูชาใครนะครับนะดอกไม้ กอพุทธเจ้าขอพระธรรมขอพระสงฆ์งอมารดาดังนั้นแจกันดอกไม้บูชาพระสงฆ์นะครับนะธูปสามดอกบูชาคุณของพุทธเจ้าเทียนสองเล่มบูชาพระธรรมวินัยนะครับ ดอกไม้บูชาพระสงฆ์นะครับ ข้อสิบหก เชิงเทียนหนึ่งคู่พร้อมกับเทียนสองเล่มบูชาใครนะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาเชิงเทียนก็คือสองเล่มบูชาพระธรรมวินัยนะครับบูชาพระธรรมกับพระวินัยนะครับ ข้อสิบเจ็ดการจัดโต๊ะหมู่บูชางานใดที่ไม่ต้องตั้งธงชาติและก็พระบรมฉายาลักษณ์นะครับก็งานมอบปริญญา งานทำบุญบ้านใหม่การเปิดประชุมสัมมนา งานพิธีทางราชการครับข้อสิบเจ็ดนะครับ ข้อสิบเจ็ดก็คือการที่ไม่ต้องตั้งนะโต๊ะไม่ต้องตั้งธงชาตินะครับแล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ก็คือ ก็คือข้อไหนครับก็คือ เป็นการ นะ ถือว่าเป็น เป็นการ ข้อ ข้อสิบเจ็ดนะครับนะ ข้อสิบเจ็ดก็คือเป็นการทำบุญบ้านใหม่นะครับไม่ต้องตั้งนะธงชาตินะครับเพราะว่าเป็นงานส่วนตัวแล้วก็ไม่ตั้งตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ครับเพราะว่าเป็นการส่วนตัวส่วนบุคคลครับเป็นงานของเฉพาะบุคคลนั้น ข้อสิบแปด บรรพชิตหรือนักบวชผู้ศึกษาพระธรรม จัดเป็นองค์ประกอบพุทธศาสนาส่วนใดครับนะบรรพชิตนักบวชเนี่ยกศาสนบุคคลขอศาสนวัตถุคศาสนธรรมงศาสนสถานครับบรรพชิตนักบวชก็ถือว่า กอไก่ครับเป็นศาสนบุคคลนะครับ ศาสนวัตถุก็คือพระพุทธรูปนะครับศาสนธรรมคือ พระไตรปิฎกนะครับนะหรือว่าคัมภีร์บรรจุคำสั่งสอนสถานคือวัดนะครับนะข้อสิบเก้า พระพุทธรูปหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุจัดเป็นองค์ประกอบของศาสนาส่วนใดครับนะพุทธรูปนะครับ ข้อสิบเก้าถือว่านะ ข้อสิบเก้าคือเป็นศาสนาวัตถุครับวัตถุก็คือสิ่งของนั่นเองครับ บุคคลก็คือ เป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นบาทหลวงนะครับ ศาสนธรรมก็คือคัมภีร์นะครับสถานก็คือวัดนะครับนั่นก็คือวัตถุก็คือสิ่งของนะครับพุทธรูปก็เป็นสิ่งของบรมสารีริกธาตุก็ถือว่าจะเป็นของเคลื่อนที่ได้ครับ ข้อยี่สิบ คัมภีร์พระไตรปิฎกจัดเป็นองค์ประกอบ ของของศาสนาในส่วนใดนะศาสนบุคคลนะ ศาสนวัตถุนะศาสนวัตถุศาสนธรรมศาสนสถานพระไตรปิฎกก็คือเป็นสิ่งที่บรรจุคำสั่งสอนของพระเจ้า นะครับก็คือศาสนธรรมนั่นเองครับนะ ข้อยี่สิบเอ็ดโบสถ์วิหารหอสวดมนต์นะครับ โบสถ์วิหารหอสวดมนต์ก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับจัดเป็นองค์ประกอบของพุทธศาสนาส่วนใดนะครับ บุคคลวัตถุธรรมหรือสถานที่ครับ เป็นงองูนะครับ ศาสนสถานก็คือเคลื่อนที่ไม่ได้ครับโบสถ์ก็เคลื่อนที่ไม่ได้วิหารเคลื่อนที่ไม่ได้หอสมุดก็เคลื่อนที่ไม่ได้ ก็คือวัดอยู่ที่วัดนั่นเองครับเคลื่อนที่ไม่ได้ครับนะบุคคลเนี่ยก็คือตัวแทนของศาสนาวัตถุก็คือเป็นพุทธรูปธรรมก็คือเป็นคัมภีร์นั้นสถานเคลื่อนที่ไม่ได้ครับ ต่อไปก็คือข้อยี่สิบสองอัญชลีก็คือการทำอะไร อัญชลีกอการกราบขอการไหว้คอการพนมมือ งอการคำนับนะครับอัญชลีแปลว่าประนมมือนะครับนะ ค่ายหนึ่งอัญชลีค่ายสองวันทาค่ายสามอภิวาทคือการกราบนะครับ ข้อยี่สิบสามการไหว้ หัวแม่มือนะครับจดระหว่างคิ้วนะครับเป็นการไหว้ไข่พระรัตนตรัยบิดามารดาครูอาจารย์ผู้อาวุโสครับ หัวแม่มือจดระหว่างคิ้วก็เป็นการไหว้พระรัตนตรัยนะครับนะอยู่เป็นส่วนบนของใบหน้านะครับ ข้อยี่สิบสี่ก่อนเริ่มศาสนพิธีใดๆพุทธศาสนิกชนจะต้องทำสิ่งใดก่อนอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตรหรือว่าบูชาพระรัตนตรัย ข้อยี่สิบสี่นะครับนะ ข้อยี่สิบสี่เนี่ยก็คือต้องบูชาพระรัตนตรัยก่อนครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาก่อน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยค่อยอาราธนาศีลนะครับแล้วก็ค่อยอาราธนาธรรมหรืออาราธนาพระปริตรนะครับนะ ข้อยี่สิบห้า คำอาราธนาธรรมใครเป็นผู้กราบทูลพระเจ้าให้ทรงแสดงแก่สัตว์โลกนะครับอาราธนาธรรมปรมาจโรกาธิปติสหัมปตินะครับนะกอท้าวเวสสุวรรณขอท้าวสหัมบดีพรหมคอท้าวสกะงอท้าวมหาราชนะ อาราธนาธรรมก็คือนะครับก็คือเป็นท้าวสหัมบดีพรหมนะครับนะ ข้อยี่สิบหกการอาราธนาพระปริตรนะครับเพื่ออะไรเพื่อเชื้อเชิญพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เพื่อสอนให้คนเป็นคนดีเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับผู้รับนะครับนะ คำตอบข้อยี่สิบหกนะครับก็คือเพื่อเชื้อเชิญให้พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์นะครับนะพระสงฆ์นั้นก็จะได้เจริญพุทธมนต์นะครับ ข้อยี่สิบเจ็ดในวันสำคัญทางศาสนานะครับในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย วันใดที่ชาวพุทธถือว่าสำคัญที่สุดนะครับวันมาฆะวันวิสาขะวันอาสาฬหะวันอัฐมีที่สำคัญที่สุดก็คือวันวิสาขบูชาครับ วิสาขโลกครับเป็นวันพระพุทธนะครับนะครับเป็นวันพระพุทธนั่นเองนะครับนะหรือว่าเป็นวัน สากลโลกนะครับนะ ข้อยี่สิบแปดวันวิสาขบูชานะครับมีเหตุการณ์สำใดมีเหตุการณ์สำคัญใดเกิดขึ้น พุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์พุทธเจ้าทรงประสูติสุรนิพพานพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักร พระเจ้ามีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกนะครับนะวันวิสาขะก็คือตรงกับวันที่พระเจ้าทรงประสูติตรัสรู้นะครับแล้วก็นิพพานนะครับนะ ข้อยี่สิบเก้าใครเป็นพระสงฆ์รูปแรกนะครับของพุทธศาสนาพระราหุลพระมหาปัญญาพระมหาสุภชัยโกณทัญญะ ข้อข้อนี้คำตอบก็คือพระท่านพระอัญญาโกณทัญญะนะครับ ได้ดวงตาเห็นธรรมพระเจ้าก็ทรงประทานเอหิภิกขุนะครับ ข้อสามสิบวันอัฐมีบูชาเป็นวันที่ลึกถึงเหตุการณ์ใด ปงอายุสังขารของพระเจ้า เสด็จดับขันธนิพพานของพระเจ้าถวายเพลิงพระบรมศพเป็นเป็นวันที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้า ข้อสามสิบก็คือเป็นวันอัฐมีก็คือ ข้อนะครับเป็นการถวายเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้านะครับหลังวันวิสาขะไปแปดวันนะครับนะ ดังนั้นก็มีทั้งหมดสามสิบข้อครับนะหวังว่านักเรียนคงไปทบทวนอ่านดูฟังดูแล้วก็จำไม่แม่นๆนะครับนะก็ขอให้นักเรียนนะครับโชคดีในวันสอบทุกคนครับสวัสดีครับ